อย่างสุดท้ายค่ะ พร้อมทั้งเมื่อเด็กทำแล้วอ่ะเด็กได้แล้วครูกระตุ้นไง ฝึกยังไง หนูได้แล้วทำอีกให้เชี่ยวชาญอีก เพราะ active learning ต้องยึดหลัก scaffolding scaffolding S C F O L D scaffolder scaffolding หมายถึงให้เด็กไต่ระดับ ไต่ระดับ ตามศัพท์โดยตรงคือนั่งร้านนึกถึงช่างทาสีไหมคะ จะมีไม้ไผ่นั่งร้านอ่ะทาชั้นหนึ่งก่อน เสร็จต่อยอดนั่งร้านชั้นสองชั้นสามจนจบทั้งอาคาร ก็ยึดหลักเนี่ยค่ะ เด็กทุกคนเรียนรู้ได้ กิจกรรมเริ่มจากง่ายๆ ใกล้ตัวเด็ก feedback เด็กแล้ว ดูทุกขั้นตอนจึงต้องประเมินเด็กทุกขั้นตอน เพื่อ feedback หรือกระตุ้นเด็ก scaffolder อย่าสอนสอนสั่งเด็ก เข้าใจไหมอ่ะไปจับลูกอ่ะไปทำลูกอาทิตย์หน้าส่งนี่เนี่ยใช้ active learning ค่ะ อันนี้ teacher แต่คราวนี้ทำในห้อง flip classroom กลับด้านทำตรงนี้ลูกไหนได้ไหมอ่ะทำต่อลูกได้ไหมก็นี่ไงค่อยๆฝึกทักษะ จะเข้าใจวิเคราะห์สังเคราะห์ สร้างสรรค์ที่ลูกอ่ะสร้างสรรค์เสร็จอ่ะแบ่งกลุ่มทำงานสิลูก ก็ทำงานไหมคะ เห็นเด็กไหมคะ เหมือนหมอดูผู้ป่วยไหมคะ อืม อ่าเนี่ยค่ะ นี่คือเกณฑ์นะคะ กระตุ้นเด็กฝึกเด็ก feedback เด็ก และบรรยากาศ เช่น ใช้เด็กเก่งช่วยเด็กอ่อนได้ไหมคะ หรือใช้เทคโนโลยีให้เด็กดูซ้ำทำซ้ำกระตุ้นได้ไหมคะ ได้ และสุดท้ายเด็กจะเรียนรู้ได้ ต้องฝึกวินัยเด็กไหมคะ Self Directed Learning ค่ะ เก็บภาพเด็กมาค่ะ จะเก็บภาพเด็กต้องเก็บตรงเด็กแบ่งกลุ่มทำงาน เห็นเด็กรับผิดชอบ เห็นเด็กทำงานด้วยกันค่ะ เพื่ออย่างนี้ค่ะ เด็กดิฉัน active learner ค่ะ ดิฉันมอบหมายเขาเริ่มทำงานค่ะ วางแผนเป็นเนี่ยค่ะ คิดจะทำงานอะไรทำไมอยากทำโปรเจกต์นี้ โปรเจกต์นี้ทำอย่างไร เด็กวางแผนเป็น วางขั้นตอนเป็น ทุกขั้นตอนเด็กรับผิดชอบดำเนินการเป็น present งานเป็นจบ เรียกว่า self directed learning self direct learning เด็กจึงเป็น autonomous learner เป็นผู้เรียนที่สามารถพึ่งพาตนเองในการรู้ได้ ไม่ใช่พึ่งครูอย่างเดียว เมื่อไรเด็กเรียนรู้ได้รับผิดชอบได้ จบไป เด็กเหล่านี้จึงเป็นผู้เรียนรู้ได้ตามมาตรฐานชาติ สามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต lifelong learning ชัดไหมคะ นิยามคำศัพท์เหล่านี้ค่ะ ต้องมาทบทวนใหม่นะคะ เพราะคำเหล่านี้ค่ะ มันคือหลักการศาสตร์การศึกษาที่นำมาสู่ออกแบบแปดตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายดูตัวอย่างแผน บทบาทครูทำอะไร เด็กทำอะไร บทบาทครูทำอะไร เด็กทำอะไร ในขั้นตอนนี้ปฏิสัมพันธ์เด็กกับครู เด็กกับสื่อ ในขั้นนี้เด็กกับเด็กแบ่งกลุ่มทำอะไร ต้องชัดไหมคะ อ่า ชัดนะ เนี่ยค่ะ ถ้าทำจริงเลย เด็กย่อมเกิด outcome เนี่ยค่ะ พี เอ จึงกำหนดไว้ว่าเด็กต้องเกิดผลลัพธ์ต่อไปนี้ พี เอ จึงเน้นผลลัพธ์เป็นทักษะที่เกี่ยวข้องกับการทำงานค่ะ Modern Active Learning เป็นการจัดการเรียนรู้ฝึกเด็กให้มีสมรรถนะการเรียนรู้ และเตรียมสมรรถนะการทำงาน ยิ่งเด็กท้องถิ่นด้วยค่ะ ร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบพ่อแม่ปานกลางและยากจนถาวร หาเช้าแดกค่ำกันนะคะจริงไม่จริง ดังนั้นต้องฝึกการทำงานไหมคะ ต้องใช้ Career Education เป็นการกิจกรรมให้เขาทำงาน เกิดฝีมือ เกิดทักษะทำงาน จบม.ต้นอาชีวะ ถ้าปักหมุดทำงานได้ก่อน พ้นขีดความยากจนก่อน ใช่ไม่ใช่คะ ใช่ไม่ใช่คะ จะมานั่งมโนเพ้ออุ้ยต้องใช้หลักสูตรสสวท แพทย์วิทย์วะ แพทย์วิทย์วะ แล้วเป็นไงล่ะ ติดศูนย์ติดรอกันใช่ไม่ใช่ จริงไม่จริงคะ จริงไม่จริงคะ อีเด็กจะถนัดคณิตวิทย์น่ะมันพวกสมองซ้าย และอีสมองซ้ายเด็กคุณอ่ะมันไปหมดแล้ว โรงเรียนมหาชัย ไปแล้วอนุบาล ไปแล้วอีขอนแก่นวิทย์ จะเหลือมอต้นคุณเหรอ จริงไม่จริงคะ ของฉันเนี่ยพวกเด็กหมอลำเก่งกีฬา จริงไม่จริงคะ ดูเด็กใหม่นะ เจ๊พูดแดกดันนี้ค่ะ ไปควานหาตัวตนให้เจอ ถ้า active แล้วที่ต้องเห็นเด็กเก่งดนตรี เห็นเด็กเก่งร้องเก่งรำ เห็นเด็กเก่งกีฬา เห็นเด็กเก่งการขาย เห็นเด็ก entrepreneur ประกอบอาชีพอิสระได้จริงไม่จริงคะ เห็นเด็กค้าออนไลน์ได้ อย่างนี้ค่ะ ที่นี่สุดยอด Active Learning เลย เปลี่ยน concept นะ เนี่ยค่ะ ดังนั้นจึงต้องฝึกเด็กหนึ่งความสามารถด้านการคิด เนี่ยค่ะ เด็กต้องยืดหยุ่นเป็น คิดสร้างสรรค์เป็น ตรรกะเป็น ใช้ทักษะภาษาเป็น ก็เนี่ย STEM ค่ะ เด็กใช้องค์ความรู้ ใช้ทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ไม่ใช่สอนวิชาคณิตวิทย์นะคะ ไม่ใช่ science subject ไม่ใช่ math subject ให้เด็กเข้าใจ concept วิทยาศาสตร์ เข้าใจ concept คณิตศาสตร์ที่สำคัญ และฝึกทักษะกระบวนการนำไปใช้ logic ตรรกะยะ ตัดสินใจ วางแผนแก้ปัญหาเป็น หรือใช้องค์ความรู้วิทยาศาสตร์ ไปใช้ประกอบการคิดสร้างสรรค์เป็น นี่คือ STEM STEM คือ process กระบวนการคิดสมองเด็ก บวกกับวิทยาการคำนวณ Computation Thinking ฝึกเด็ก ซี ที Decomposition Pattern Abstract Algorithm เนี่ยค่ะวิทยาการคำนวณ ฝึกสมองเด็ก Active Learning ผลงานเด็กจึงต้องบูรณาการด้วยแนวคิด สเต็ม และหรือวิทยาการคำนวณออกแบบเทคโนโลยีที่ประกาศกำหนดมาตั้งแต่หลักสูตร หกสิบ แล้วใช่ไม่ใช่คะ ต้องหยิบมาเป็นพื้นฐานค่ะ วิชาเหล่านี้ไม่ใช่เนื้อหาวิชา แต่เป็น ability ทางการคิด หรือความสามารถกายภาพ คนเราจะคิดเป็น ยืดหยุ่นเป็น ปรับอารมณ์เป็นได้เลยค่ะ ร่างกายเกี่ยวไหมคะ ต้องแข็งแรงไหมคะ ต้องคล่องไหมคะ เออก็ดูเจ๊ค่ะ นั่งเฉยไปนะคะ เพราะเมื่อไหร่อาจารย์เคลื่อนไหว กล้ามเนื้อกระตุ้นเซลล์ไหมคะ ทำไมเจ๊จำแม่นยำกฎหมายกี่ฉบับ หกสิบเจ็ด มาตรฐาน สองพันเจ็ดสิบเอ็ด ตัวชี้วัดเจ๊ท่องได้หมดเลยค่ะ แปดวิชาเลยค่ะ ก็เพราะเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวกระตุ้นสมอง สมองหน้า วิสัยทัศน์คาดการวางแผนคิด สมองซ้ายวิเคราะห์ สมองขวาปฏิบัติ ก็เลยค่ะ กระตุ้นกระโหลกครบวงจร อย่างนี้ active learning ค่ะ ธรรมชาติเรียนรู้คนค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ให้เด็ก warm up บ้าง มีความพร้อมร่างกายบ้าง อุ่นเครื่องบ้าง เป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อ กระตุ้นความพร้อมเซลล์สมอง เมื่อเซลล์สมองตื่นตัวแล้ว จิตวิทยา สื่อ จูงใจเด็ก ทั้ง อี คิว ไอ คิว แล้ว โอเคค่ะ จึงลงมือฝึกคิด โอเคไหมคะ นี่คือเด็กค่ะ ยังไม่พูดวิชาเลยค่ะ ยึดเด็ก ขณะเดียวกัน ทักษะพื้นฐาน อ่า วิชาพื้นฐาน อาจารย์สอนวิชาอะไรคะ จากวิชากลุ่มสาระก็ต้องสอนเนื้อหานั้น จริงๆคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นทักษะพื้นฐานการเรียนรู้ ประกอบไปด้วยทักษะด้านเนื้อหา จึงต้องเน้นการเรียนแบบมีส่วนร่วมนะคะ Active Learning จะมาครูสอนโดยตรงเด็กฟังต่างคนต่างทำไม่ได้ เพราะไม่เกิดปฏิสัมพันธ์ ไม่เกิดการมีส่วนร่วม จึงไม่เกิดการเคลื่อนไหวทางร่างกาย ไม่เกิดการยืดหยุ่นความคิดใช่ไม่ใช่คะ ดังนั้นต้องมีส่วนร่วม Active Learning และระหว่างมีส่วนร่วมเด็กได้พูด จะใช้ Think Pair Share จับคู่คิด จะใช้จิ๊กซอว์แบ่งกลุ่มเด็กเก่งอ่านมาคุยกัน นั่นเทคนิคหมดค่ะ เทคนิคหมด จะใช้กลุ่มนะคะ เยอะแยะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ รูปแบบเทคนิค ก็เอามาเพื่อให้เด็กพูด ให้เด็กคิด ได้เขียน และสูงสุดอย่าลืมค่ะ ต้องเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยี เดี๋ยวรีบกินข้าวมาเปิดแพลตฟอร์มค่ะ นะคะ บวกกับกระบวนการเรียนรู้ เด็กต้องฟังเป็น คิดเป็น ฟังแล้วต้องคิด คิดแล้วต้องจักประเมินตัวเองเป็นคุณถูกคะ สำคัญมากนะคะ วันเนี้ย คนไทยเราตกต่ำมาก ฟังไม่ได้สับจับมากระเดียดกัน จริงจริงคะ จริงจริงคะยิ่งฟังแบบเรื่องลบๆด่านินทารู้สึก